ยังอยู่ต่อนะจ๊ะ แม่ฟันเลี่ยมทอง แหมต้องรวยขนาดไหนครับเนี่ย ขนาดฟันยังเลี่ยมทองเลย
ฟันทองซะด้วย
โอ้โห สายเนี่ยแต่วันแค่ส่องแล้วไปฟันเรื่องทองแล้วมาร้องน้ำแพงจากกินละหากินไกลเด้จากกินละหากินไกลแล้วมาอยู่รำแพนและรำแพนสวยดีเอ้าครับให้ได้รำแพนสวยดีเราละเพื่อนนี้มันตัดต้อยเหมือนกระต่ายน้อยที่มีคนปราณีไปฟันทองมาร้องเนี่ยค่ะแก้วตายังว่าเลยพี่จาก
เนื่องในวันปีใหม่เนาะปีใหม่เราถือว่าคริสต์มาสกับเราฉลองทีเดียวเลยนะคะ Happy กับ Merry Christmas นะคะ เนื่องในโอกาสเป็นมงคลนี้นะคะเราขออนุญาตประธานกล่าวอวยพร
เนื่องในวโรกาส วันขึ้นปีใหม่นะคะ พวกเราก็เลยจัดพร้อมกันทีเดียว ทั้งวันนี้ Merry Christmas แล้วก็วันขึ้นปีใหม่นะคะ พวกเราก็เลยมาร่วมสังสรรค์ ก็ขอ อวยพรให้สมาชิกทุกท่านและผู้มาร่วมงานทุกๆท่านนะคะ ให้มีความสุขคิดสิ่งใดสมความปรารถนาตลอดปี และตลอดไปนะคะ
นะคะประธานกล่าวอวยพรไปแล้วนะคะ ลำดับต่อไปนะคะขออนุญาตเรียนเชิญนะคะเรียนเชิญรองประธานคนที่หนึ่งก่อนนะคะขอเชิญตามลำดับอาวุโสนะคะรองประธานพี่นี รองประธานพี่นี
อันนี้เนาะปีใหม่ ของอังกฤษเนาะกับของไทยรวมกันเลยนะคะคริสต์มาสกับ ปีพ.ศ. 2568เนี่ยที่จะถึงอีกไม่กี่วัน ตอนนี้ก็ เริ่มรู้สึกมีความสุขมากเลยนะที่ได้มาร่วมกิจกรรมครั้งนี้เนาะก็ขออวยพร ให้ทุกๆคนมีแต่ความสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะและคิดสิ่งใดก็ให้สมความปรารถนาและรักกันตลอดไปนะคะ
รองประธานท่านที่หนึ่งแล้วนะคะรองประธานท่านที่สองมากนะคะเชิญพี่เจี๊ยบค่ะ ถ้าพูดไม่คล่องร้องก็ได้ค่ะ
ประเทศไทยเลยไหมคะ ก็พี่ก็ในนามเนาะชมรมด้วยกันก็ขอให้ทุกคนมีความสุข มีความสุข แข็งแรงแล้วก็รักกันตลอดไปแล้วก็ยิ้มกันอยู่อย่างนั้นทุกวัน ขอบคุณค่ะ
ลำดับต่อไปนะคะ อันนี้ก็คือต้องให้แบบพูดเยอะๆมากนะคะ เพราะว่าเธอควบ2ตำแหน่งนะคะ เนื่องจากผลงานเตะตากรรมการมากนะคะ ขอเชิญพี่ออนค่ะ เธอต้องเก่งให้เหมาะกับ2ตำแหน่ง
เว้นตาอยู่ตรงโน้น <coughs> ก่อนจะพูดนะคะ คนไหนไม่มาเก็บ5 บาททุกวันนะคะ ขอบคุณนะขอบคุณนะคะที่มีวันนี้รักทุกคนนะคะขอมีสุขภาพแข็งแรงค่ะทุกคนค่ะ รักค่ะ และอย่าลืมนะคะใครไม่มาเก็บ5 บาท <laughs> ขอบคุณค่ะ
แล้วก็อีกท่านหนึ่งนะคะ อีกท่านหนึ่งนะที่ก็คือ staff อีกหนึ่งคนของเราเนาะก็คือ staff เนี่ย ความสำคัญก็คือจะต้องมีความเสียสละนะคะ ทั้งกำลังกายกำลังใจแล้วก็กำลังทรัพย์นะคะ ไม่ได้มีความสำคัญนอกเหนือจากน้องๆอะไรเลย เราทุกคนมีความสำคัญเท่ากันหมด แต่เราถามว่าทำไมเราต้องมีกลุ่มอย่างนี้ เพราะว่าเราจะต้องเนาะมันมีงานที่มันด่วน เราก็จะต้องรีบจัดการในกรณีแบบนี้นะคะ แต่ว่ารักทุกคนเท่ากันนะคะ เอาอย่างนี้นะคะ สตาฟท่านต่อไปนะคะ เรียนเชิญพี่เลี้ยงค่ะ
ขอบคุณค่ะ ก็ขอขอบคุณ ประธาน น้องตุ๊กที่ได้โอกาสจัดงานปีใหม่ขึ้นมาให้น้องๆได้สนุกสนานและเชิญแขกผู้ใหญ่มาก็ขอให้ทุกท่าน มีความสุข ตลอดปีและตลอดไปนะคะ
ในเมื่อสตาฟอวยพรแล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นหน้าที่ของน้องๆบ้าง เป็นหน้าที่ของน้องๆบ้างนะคะ ถ้าไม่อวยพรก็เอ่ยความในใจอะไรบ้างครับข้องใจอะไร ไม่ มีความรู้สึกคับข้องใจอะไรกับสตาฟชุดนี้ไหมคะ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้นะคะ อันดับแรกเลยนะคะ เราเรียงตามลำดับความสูง ขอเชิญน้องเกสรก่อนเลย
ค่ะขอบคุณประธานแล้วก็พี่ตุ๊กแล้วก็พี่เจี๊ยบพี่ออนนะคะ ขอให้มีสุขภาพแข็งแรงแล้วก็ มีความสุขแล้วก็ ตลอดไป
<laughs> เพราะฉะนั้นเรียงแถวไว้แล้วใช่ไหมคะเรียงแถวไว้แล้วน้องปุ้ยมาเชิญ น้องใหม่น้องใหม่นะคะน้องใหม่ที่น่ารักของเรา
ก็ขอขอบคุณพวกพี่ๆทุกคนนะคะ ที่ ก็ขอขอบคุณพี่ๆทุกคนด้วยนะคะ รักพี่ๆทุกคนเลยค่ะ
คนนี้นะคะถ้าเธอบอกว่าเธอพูดไม่ได้ดิฉันไม่เชื่อค่ะ เพราะคุณเป็นอบต.คุณต้องพูดได้เรียนเชิญอบต.ออสค่ะ
ค่ะ ก็ขอขอบคุณพวกพี่ๆประธานนะคะ ขอขอบคุณพี่ๆทุกคน ที่มีวันนี้ให้กับน้องๆทุกปีนะคะ ขอขอบคุณค่ะ
ลำดับต่อไปอันนี้สาวสวยที่สุดในชมรมเราเลยนะคะ เรียนเชิญพี่วันค่ะ
เอาง่ายๆชัดๆกันแล้วกันเนาะ ขอขอบคุณทุกคนนะคะ
ง่ายและสั้นได้ใจความจริงๆนะคะ ลำดับต่อไปนะคะอันนี้น้องคนนี้น่ารักมากมีกิจกรรมครั้งใดเรียกใช้เธอได้ตลอดนะคะน้องพินค่ะ
ก็ขอขอบคุณพี่ๆนะคะที่ จัดกิจกรรมครั้งนี้นะคะ ให้เรามีความสุขนะคะ ขอบคุณและรักพี่ๆทุกคนนะคะเพื่อนๆนะคะ
อันนี้เหลือใครเอ่ยเนี่ยเหลือน้องเปิ้ลใช่ไหม อันนี้ลำดับสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดนะคะน้องคนนี้อาจจะไม่ค่อยมีเวลานะคะเนื่องจากต้องไปรับใช้ประชาชน <laughs> ที่โรงพยาบาลนะคะวันนี้นะคะวันนี้เสียสละทิ้งประชาชนชั่วคราว <laughs> มา ร่วมกิจกรรมกันนะเชิญน้องเปิ้ลค่ะ
Happy New Year นะคะ ขอให้พี่ๆน้าๆป้าๆขอไม่มีแม่ๆนะคะ ขอให้สุขภาพแข็งแรงในวันปีใหม่นี้นะคะ คิดสิ่งใดขอให้สมความปรารถนานะคะ คิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองนะคะ ถึงแม้ว่าหนูอาจจะมามั่งไม่มามั่งแต่ใจก็รักนะคะ5 บาทไม่ต้องเก็บก็ได้นะคะ ขอบคุณค่ะ
ขออนุญาตนะคะ เป็นคนสุดท้ายและท้ายสุดนะคะขออนุญาตเนาะ จากทุกปีตั้งแต่เรามาอยู่ตรงนี้เนาะเรามาอยู่ร่วมกันเนี่ยนะคะเรามีความสุขทุกๆวันนะคะบางทีหนักนิดเบาหน่อยก็อภัยนะให้กันนะคะเนาะอย่าถือว่าเป็นเรื่องที่แบบเขาเรียกอะไรอะ รักเนาะเรารักกันบางทีมันกระทบกระทั่งกันบ้างมันเป็นเรื่องเขาเรียกนะปกติทั่วไปเนาะแต่สิ่งหนึ่งที่เรามีก็คือเรามีใจให้กันตลอดเวลานะคะเพราะฉะนั้นผิดพลาดครั้งประการใดเนาะขออภัยพี่ๆนะคะขออภัยน้องๆนะคะ สำหรับความดีที่ได้รับคำชื่นชมได้รับอะไรหลายๆอย่างนะคะจากหลายๆที่นะคะพี่ขอมอบให้กับพี่ๆแล้วก็น้องๆทุกคนค่ะ โอเค ง่ายๆสั้นๆอีกคำนะคะรักทุกคนนะคะและจะรักตลอดไปโอเคค่ะอันนี้ตอนนี้เข้าสู่ลำดับ จับฉลากกันก่อนนะคะ เดี๋ยวน้องๆนั่งอยู่ที่โต๊ะก่อนนะคะเดี๋ยวพี่จะเอา เดี๋ยวจะมีสตาฟของเรานะคะเอาเลขไปให้จับนะคะ
มีล้วงไหด้วยนะคะมีล้วงไหด้วยเย้ นะ ค่ะ น่ารักน่ารัก
ต่อไปพี่จะ จับฉลากชื่อก่อนนะคะ ได้ชื่อคนไหนนะคะให้เดินมาจับของรางวัลที่ตรงนี้ เดี๋ยวจะขออนุญาตนะคะขออนุญาตให้พี่นีเป็นคนจับเลยเนาะเดี๋ยวพี่นีจับเป็นชื่อใครนะคะเป็นชื่อใครก็ให้เดินออกมานะคะแล้วก็มาจับหมายเลขรางวัลที่พี่เจี๊ยบนะคะแล้วเราก็เป็นของใครก็เดี๋ยวจะเชิญเจ้าของรางวัลมามอบให้นะคะบางคนอาจจะไม่อยู่ก็เดี๋ยวขออนุญาตให้ประธานมอบแทนนะคะ ลำดับที่หนึ่งนะคะพี่นีรับเลยค่ะ โอเคพี่นีแกะ ให้พี่ออน
พี่ออนค่ะ
โอ้พี่ออนเชิญด้านนี้เลยค่ะ แกะอะไรลำดับที่เท่าไหร่คะเลขที่เท่าไหร่เอ่ย หมายเลข8อยู่ด้านไหนคะช่วยกันดูหน่อย โอเค8ชื่อของใครเอ่ย ดูชื่อก่อนค่ะของใครเอ่ย แม่ปุ้ยแม่ปุ้ยนะคะเดี๋ยวขออนุญาตพี่ตีไปไหนคะเชิญมาทานก่อน ประธานมอบหน่อยนะคะ ประธานมอบหน่อยค่ะน่ะน้องเขาถ่ายเลย ลำดับต่อไปนะคะพี่ออนไปเก็บก่อน ฮะ ให้พี่ออนจับต่อไปก็ได้ค่ะพี่ติ๋มก็อยู่แถวนี้ก็ได้ พี่ออนจับนะคะ ใจเย็นๆลุ้นก่อนพี่อย่าเพิ่งพี่หนูก่อนเดี๋ยว ลองหมายเลขอะไรคะ หมายเลข2หมายเลข2อยู่ด้านไหนคะโอ้ด้านนู้นด้านนู้นด้านนู้นเป็นของใครเอ่ยเป็นของใครคะขออนุญาตดูชื่อสิ ขออนุญาตดูชื่อสิ เป็นของพี่เลี้ยงโอ้พี่เลี้ยงจับพอดีเอาพี่เลี้ยงมอบพี่เลี้ยงมอบ โอเค ทางนู้นทางด้านนู้นด้านนู้นโอเค น้องเกสรจับให้หน่อยคนต่อไปเป็นใครเอ่ย ตรงนี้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 เป็นใครเนาะคนต่อไปนะคะ ชื่ออะไรเนาะ เอ๊ะอยู่ใกล้ๆเราไหมนะ เป็นใครนะ เป็นผู้หญิงที่ใส่ที่คาดผมสีเขียว <laughs> สีเขียวพี่ดี พี่ดี พี่ดีไปจับรางวัลนู้นพี่เรียมถือ ไหนหมายเลขอะไรคะ ลุ้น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 12 12อยู่ด้านนู้นไม่เอ่ยหยุด12อยู่ด้านนี้ค่ะเป็นของใครเอ่ยพี่เจี๊ยบดูหน่อยสิคะ พี่เจี๊ยบดูหน่อยว่าดูยกขึ้นไปค่ะ แม่เย็นนะคะเอาพี่ติ๋มมอบให้หน่อย พี่ติ๋มมอบให้หน่อยพี่ติ๋มมอบให้หน่อยเป็นตัวแทนมอบให้หน่อยนะคะแม่เย็น ค่ะ
มองกล้องนะครับหนึ่งสองสาม อีกรูปนะครับหนึ่งสองสาม
พี่นีค่ะ พี่นีจับรายชื่อ ต่อไปค่ะ ลำดับต่อไปเป็นใครกันเนาะ เดี๋ยวดูก่อนนะคะแป๊บนึงนะคะ ลำดับต่อไป ได้แก่ ใครเนาะหน้าตาแฉลมแชมชอยนะคะน้องใหม่สมาชิกของเราน้องปุ้ย ทางนี้เลยค่ะทางพี่เจี๊ยบเลยทางพี่เจี๊ยบเลย ท่องคาถาหรือเปล่าเนี่ยท่องคาถาอะไร เบอร์หนึ่งอย่างนี้ เป็นของใครเอ่ยดูเลขดูสิคะดูชื่อ เป็นชื่อของใครคะ มันมีชื่อ อ๋ออันนี้มันน่าจะเป็นแบบเหมือนให้ใครให้มาสักอย่างหนูจำไม่ได้ เนี่ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรอ่ะพี่นีประธานมอบเลยก็ได้ค่ะประธานมอบเลยประธานมอบเลย น่าจะใครให้หนูมาหนูจำไม่ได้เหรอไม่เย็นหรือใครนี่แหละโอเค
มองกล้องนะครับหนึ่งสองสาม อีกรูปนะครับหนึ่งสองสาม
อ่ะน้องปุ้ยน้องปุ้ยจับคนต่อไปจ้า จับคนต่อไป เดี๋ยวมานี่ ใครเนาะลำดับถัดไป อ่ะน้องโอเชิญค่ะน้องโอ อ่ะถ้างั้นก็คือเดี๋ยวรางวัลที่เหลือเราจะไปให้เรื่องเล่นเกมแทนนะคะอ้าวพี่ดีจับคนต่อไปเลยค่ะ คนนี้นะคะ น้องเปิ้ลค่ะน้องเปิ้ล มาด้านนี้เลยค่ะด้านนี้เลยเอาลุ้นสิลุ้นสิอะไร ไหนไหนท่องสิคะ
โอ้มันลุกคุย
ลำดับที่เท่าไหร่เอ่ย
แน่แน่แน่
เอา6หรือเอา9เอา6หรือเอา9 9เนี่ยน่าจะ6ว่ะ น่าจะ6 6เราไม่ขีดลงอย่างเงี้ย หมายเลข6นะคะหมายเลข6อยู่ทางไหนเอ่ย เอาพี่ติ๋มไปมอบหน่อย
มองกล้องนะครับหนึ่งสองสาม อีกรูปนะครับหนึ่งสองสาม ครับ
โอเค น้องเปิ้ลจับลำดับต่อไปค่ะ <laughs> ยังเหลือใครบ้างเลยเนี่ย <laughs> พี่วันมั้งเนี่ยใครวะ โอ้โห ใครเอ่ย ตุ๊กเองค่ะ ตุ๊กเองค่ะขออนุญาตจับนะคะขออนุญาตจับ หมายเลขอะไรเนาะ หมายเลขที่ออกได้แก่ โอ้โหวันเกิดหนูพอดีหมายเลข3ค่ะ หมายเลข3เดี๋ยวหนูดูสิของหนูเอง ของหนูเองอีกโอเค มาไม่เป็นไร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 เดี๋ยวเอาหนูไปเล่นเกมได้ไงนี่ไม่ต้อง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 ไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาไปเล่นเกมได้ กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะคะ
มองกล้องนะครับหนึ่งสองสาม อีกรูปนะครับหนึ่งสองสาม
เดี๋ยวหนูเอาไปเล่นเกม คนถัดไปนะคะเป็นใครกันเนาะยังเหลือกี่คนคะเนี่ย ยังเหลือกี่คนคะ อันนี้เป็น สตาฟของเรานะคะสตาฟแสนสวยของเรานะคะพี่เจี๊ยบ พี่เจี๊ยบค่ะ พี่เจี๊ยบเชิญค่ะพี่เจี๊ยบจับเองเลย พี่เจี๊ยบจับเองเลยค่ะ ลุ้นสิคะเลขอะไรเอ่ยเลขอะไรเนาะติ๊กตอกติ๊กตอก หมายเลข4ค่ะหมายเลข4อยู่ด้านไหนเอ่ยโอเคท่านประธานค่ะท่านประธานส่งมอบ ของพี่ติ๋มค่ะ ส่งมอบกระติกน้ำร้อนนะคะ
มองกล้องนะครับหนึ่งสองสาม อีกรูปนะครับหนึ่งสองสาม
ค่ะพี่เจี๊ยบจับคนต่อไปค่ะ ค่ะ เหลืออีกไม่กี่คนแล้วเนาะค่ะเหลืออีกไม่กี่คนแล้วใช่ไหมคะเนาะ ใครเอ่ยใครเอ่ย อบต.ออสค่ะ เชิญด้านนี้เลยค่ะเชิญด้านนี้เลยเลขอะไรเนาะอบต.เลขอะไรเนาะเอาแกะเลยนะอบต.แกะเลย หมายเลข11หมายเลข11อยู่ตรงไหนอ๋อพี่เจี๊ยบรับจากพี่เจี๊ยบเลยค่ะ พี่เจี๊ยบมอบค่ะพี่เจี๊ยบมอบโอเค
มองกล้องนะครับหนึ่งสองสาม อีกรูปนะครับหนึ่งสองสาม ครับ
อะไรเอ่ยใครเอ่ยเหลืออีกไม่กี่คนแล้วเนาะเหลือแค่พี่เลียมจ้าพี่เลียมพี่เลียมเอาเชิญทางด้านนี้เลย เชิญทางด้านนี้เลย เลขอะไรเนาะเลขอะไรคะเลขอะไร เบอร์10นะคะเบอร์10อยู่ด้านไหนเอ่ยน่าจะอยู่ฝั่งนู้นมั้งใช่ไหมคะเบอร์10ค่ะของใครเอ่ยพี่ออนมอบของน้องต้นมั้งใช่ไหม พี่ออนมอบค่ะ
มองกล้องนะครับหนึ่งสองสาม อีกรูปนะครับหนึ่งสองสาม
พี่เลี้ยงจับคนต่อไปค่ะ
พินค่ะ น้องพินค่ะ
เชิญค่ะเชิญค่ะ น้องพินมาทางนี้แล้วเหลือใครเนี่ยเหลืออีกอันเดียวใช่ไหม ใช่ไหม เหลือพี่วันพี่วันออกมาเลยค่ะ <laughs> หมายเลข7นะคะหมายเลข7อยู่ตรงไหนเอ่ย เชิญเชิญเชิญใครของใครเอ่ยพี่นีไม่ใช่เหรอ นี่ของใครอะใครเอามา ใครอ๋อพี่วัน เอาพี่วันมอบก่อนพี่วันมอบก่อนเลย พี่วันมอบก่อนเลยของพี่วัน นะคะมอบก่อนเลย
มองกล้องนะครับหนึ่งสองสาม อีกรูปนะครับหนึ่งสองสาม
ยังมีรางวัลเหลืออีก2รางวัลนะคะพี่วันลองเลือกดูนะคะ เดี๋ยวที่เหลือเราจะเอาไปเล่นเกมกันนะคะ หมายเลข13นะคะอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้หมายเลข13ค่ะใครเนาะใครเนาะดูชื่อก่อนเนี่ยหนูไม่แน่ใจ มีไหม ตรงนั้น เดี๋ยวเรามาเล่นเกม ประธานติ๋มมาเชิญเชิญเชิญค่ะประธานติ๋มมอบให้หน่อยมอบให้พี่วันหน่อยนะคะ
มองกล้องนะครับหนึ่งสองสาม อีกรูปนะครับหนึ่งสองสาม ครับ
โอเค